สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อมอินเตอร์นะครับ นักคิดนักคำนวณนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ จงมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ สุขภาพสมบูรณ์นะครับ ขอให้มีเงินมีทองนะครับ การงานหน้าที่ต่างๆนานาก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกับผมต้อมอินเตอร์มา โดยตลอดนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ต้องขออวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ประสบกับความสำเร็จตลอดปี สองห้าหกศูนย์ และก็ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับผลงานงวดที่แล้วนะครับ โดยสรุปก็จัดว่าดีทีเดียวนะครับ ดับคู่ชุดก็ดับอยู่นะครับ ดับตัวเดียว สิบ หน่วยก็ดับอยู่นะครับ ผลงานก็ถือว่าเข้าตาทีเดียวนะครับ เข้าตาทีเดียว และสำหรับคลิปสรุปก่อนออกก็ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เลขดับก็ดับอยู่ทั้งบนและล่างนะครับ ดับคู่ชุดก็คงยังคงดับอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ตอนนี้มีเพื่อนๆสมาชิกติดตามค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับเลขดับของเรานะครับ ว่าดับได้ดีทีเดียวนะครับ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและติดตามให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ถึงเลขเราจะมีหลุดบ้างพลาดบ้าง ทุกๆท่านก็ยังคงให้อภัยและติดตามเรามาตลอดนะครับ เอาละครับ ยังไงงวดนี้ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าจะได้ เลขเด่นอะไรนะครับ และชุดดับเป็นชุดไหนบ้าง และดับตัวเดียวเป็นดับตัวไหนนะครับ ติดตามกันต่อเลยครับ ครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับเลขเด่นสูตรที่หนึ่งประจำงวดนี้นะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้าจะต้องมาสิบหน่วยบนนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับท่านที่ซื้อหวยถ้าไม่มีเลขศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับก็ไม่น่าจะถูกหวยนะครับไม่น่าจะถูกหวยส่วนชุดดับของสูตรนี้ก็ดับตามนี้นะครับแต่ขอย้ำไว้นิดนึงนะครับสำหรับสำหรับชุดดับนะครับให้ดูตอนสรุปตอนท้ายเป็นหลักนะครับตรงนี้ให้ดูเป็นประจำสูตรเท่านั้นเองนะครับนะครับส่วนเลขดับที่จะใช้จริงๆให้ดูตอนท้ายนะครับให้ดูตอนท้ายนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม ย้ำตลอดนะครับว่าตรงนี้ไม่ต้องไปใช้มันนะครับให้ดูแค่เพียงผิวเผินเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันต่อในสูตรที่สองเลยนะครับว่าจะได้ เลขเด่นเป็นตัวไหนนะครับ เอาละครับสำหรับสูตรที่สองก็ได้เด่นศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้าจะต้องมาสิบหน่วยบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะต้องมาสิบหน่วยบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับซื้อหวยถ้าไม่มีศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ก็ไม่น่าจะถูกหวยนะครับไม่น่าจะถูกหวยส่วน ชุดดับของสูตรนี้ก็ตามด้านล่างนี้นะครับตามด้านล่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในสูตรที่สามนะครับ เอาละครับ สำหรับสูตรที่สามนะครับก็ได้เด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับได้เด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด อย่างน้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดจะต้องมาข้างบนอย่างน้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ส่วนคู่ดับของสูตรนี้ก็ดับตามด้านล่างนี้นะครับดับตามด้านล่างนี้ งวดนี้อาจจะมีเสียงนกด้วยนะครับพอดีว่า อัดคลิปที่บ้านนะครับไม่ได้อัดคลิปที่ออฟฟิศที่ทำงานนะครับอัดที่บ้านนะครับอัดเสียงที่บ้านก็มีเสียงนกด้วยอะไรด้วยก็ฟังเสียงนกไปด้วยเพลินๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยที่ทนฟังเสียงนกของผมนกของผมบางทีก็พูดได้ด้วยนะครับพูดได้ด้วย ชอบพูดด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อในสูตรที่สี่นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนนะครับผม เอาละครับสำหรับสูตรที่สี่นะครับก็ได้เด่นสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดจะต้องมาสิบหน่วยบนอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับส่วนชุดดับของสูตรนี้นะครับก็ดับตามด้านล่างนี้นะครับและขอย้ำว่านะครับขอย้ำว่าชุดดับนะครับให้ดูตอนท้ายเป็นหลักนะครับที่เราดับให้ยี่สิบชุดนะครับให้ดูตอนท้ายเป็นหลักเลยนะครับตรงนี้ห้ามเอาไปใช้นะครับให้ดูตอนท้ายเด็ดนะให้ดูตอนท้ายนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าจากสี่สูตรเนี่ยนะครับจากสี่สูตรเนี่ยเราสรุปออกมาแล้วนะครับได้เลขเด่นตัวไหนนะครับและก็มาจับคู่กับตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับผม เอาละครับจากสี่สูตรนะครับก็สรุปว่างวดนี้เราได้เด่นสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ เจ็ดเนี่ยจะต้องมาสิบหน่วยบนนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าสอง สาม สี่ เจ็ดมานะครับ จะประกบคู่ได้กับตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับผม เอาละครับผม จากเลขเด่นสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับเราก็มาประกบคู่ได้ตามนี้นะครับถ้าสองมาก็ประกบคู่กับ ตัวต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าสามมาก็ประกบประกบคู่ได้ตามนี้ถ้าสี่มาก็ประกบคู่ได้ตามนี้นะครับถ้าเจ็ดมาก็ประกบคู่ได้ตามนี้นะครับบางคู่มันอาจจะตรงกับเลขดับท่านก็เอาเลขดับมาตัดได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเอามาตัดให้เหลือน้อยชุดได้นะครับแล้วตัดแล้วนะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับกลับตัวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแล้วทีนี้มาดูกันต่อเลยนะครับว่าสอง สาม สี่ เจ็ดเนี่ยงวดนี้นะครับผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ มาดูว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดแล้วผมจะเต็งตัวไหนนะครับจะเต็งตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับผม เอาละครับผมจากสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับงวดนี้นะครับปรากฏว่าผมชอบสองกับสี่มากๆเลยนะครับชอบมากๆคือชอบสองกับสี่นะครับงวดนี้นะครับน่าจะมาให้เห็นอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นะครับถ้าสองมาก็เอาละครับนี่มันมีสอง หกเหลือสองชุดจริงๆถ้าสองมาก็มีสอง หกนะครับ มีสอง หกแล้วก็สอง สอง หกแล้วก็สอง สี่นะครับ สอง หกและสอง สี่พอดีว่าตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับเป็นสอง หกกับสอง หกต้องขอโทษด้วย มีสอง หก สอง สี่แล้วก็มีสี่ หกแล้วก็สี่ ห้านะครับชอบอยู่ตามนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าสามตัวเราชอบอะไรครับนี่ครับสี่ชุดนะครับสี่ชุดเต็งโต๊ดนะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับชุดสามตัวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เคยเข้ามาแล้วนะครับเคยเข้ามาแล้วมาดูกันนะครับว่ามันมีโอกาสเข้าได้อีกไหมนะครับมาดูกันครับผมก็นี่นะครับสี่ชุดนะครับเต็งโต๊ดได้ตามนี้เลยนะครับได้ตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดกันครับทีเด็ดของเราก็คือตัวดับนะครับ ตัวดับทั้งดับตัวเดียวและคู่ชุดดับนะครับว่างวดนี้นะครับเราจะให้ดับชุดอะไรบ้างยี่สิบชุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับผมมาดูกันต่อเลยครับ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงทีเด็ดของเราเลยนะครับสิ่งที่ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดก็คือชุดดับนะครับเราดับให้อยู่ตลอดนะครับก็มีพลาดบ้างนานๆนะครับจะพลาดสักงวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนมากของเราจะดับอยู่นะครับท่านสามารถนำไปใช้ตัดท่านได้ตัวเด่นตัวอะไรมาก็แล้วแต่จากไหนก็แล้วแต่นะครับถ้ามาตรงกับตัวดับของเรานะครับรับรองนะครับไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับเสียตังค์เปล่าๆครับรับรองนะครับ เล่นตามนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าตรงกับตัวดับของเราไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องซื้อรับรองครับไม่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับผลงานที่ผ่านมาก็เป็นตัวประกันให้ได้อยู่แล้วว่า เลขดับของเรานี่แม่นยำได้ขนาดไหนนะครับท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยนะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเอาไปตัดนะครับท่านได้เลขเด่นมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้ามาตรงกับชุดดับของเรานะครับขอร้องว่าอย่าเล่นเด็ดขาดนะครับอย่าเล่นเด็ดขาดเสียดายตังค์นะครับเสียดายตังค์นะครับและสำหรับงวดนี้นะครับเลขดับสิบหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเราให้ดับเก้านะครับก็ดับอยู่งวดนี้เราให้ดับเลขหนึ่งนะครับไม่น่าจะมานะครับสิบหน่วยนะครับ ข้างบนอาจจะมาได้นะครับหลักร้อยนะครับแต่สิบหน่วยไม่น่าจะมานะครับงวดนี้เราให้ดับหนึ่งนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับงวดนี้ให้ดับหนึ่ง สิบหน่วยนะครับอาจจะมาได้หลักร้อยนะครับขอย้ำนะครับแต่สิบหน่วยไม่มาแน่นะครับแต่ดูดูแล้วหลักร้อยก็ไม่น่าจะมีนะครับดูดูแล้วก็น่าจะดับแค่สามหลักเลยนะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ท่านที่กดติดตามเนี่ยเวลาเราอัปโหลดคลิปขึ้นมาท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับช่วยกันบอกต่อด้วยครับก่อนจากกันคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับกันทุกๆคนเลยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและให้กำลังใจครับสวัสดีครับ